เฮ้ยมืดจังไงไอ้เหี้ย
เปิดไฟดีครับ
เปิดไฟสิ
อ๋อ
กดอะไรเปิดนะ
กด F กด F กด
ห้องกูสว่างนะ
F
กดคลิกขวา ยู วี นะ
เนี่ยไอ้หนึ่งมาตรงนี้
ต้องย่อไปเหรอ
อุ้ยเฮีย
เนี่ยมึงเห็นมาตรงนี้
มีผีไหมเนี่ยดีๆ
ไม่เนี่ยอันเนี้ยก็คือล้างไข่มันจะ
ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ล้างไข่เหรอ
มันจะมีสัญลักษณ์ไม่อันนี้คือที่เอาไข่มา
อ๋อ
โอ้โหไม่เห็นน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย
นิโคโลน้องชาย
ดีเหรอ
กด E เปิดประตู
ไปบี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 
เอาดิ
เออ
ไม่ดีเหี้ยไอ้สัส
เราต้องมาล้างไข่แถวนี้หรือเปล่าใช่ปะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะกดไอ้นี่กดอะไรอ่ะ
นี่
เอ้ย
เก็บได้ปะ
นี่นี่
ขวดขวดที่เอาไปล้างไง
นี่ขวด
เฮ้ยกูขอกูขอดีใจทิ้งได้ปะเฮ้ยนี่นี่กดอะไรอ่ะกดอะไรเก็บนะไอ้ใจ
กด E ครับ
อี
E กด E
แล้วกดอะไรใช้เทมอ่ะ
Yeah.
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจคุยเหอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใจหน้าเมนูให้เปลี่ยนเนี่ยไอ้สัตว์
กูลืมอ่ะ
กลับไป
ถึงแค่หน้าเมนู
คุยเอ้ยไอ้เหี้ยไม่กูเปิดลำโพงมันร้อนหรือเปล่า
สัตว์บอกบอกอยากใจเต้นในเฮียกด อี เอส ซี ทีตกใจอะนี่คือกูอยู่กับไอ้ตุ้ยไอ้หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ผู้หญิงกูผู้หญิง
ใช่
อ๋อไปเว้ยตามกูตามกูมา
หลัง
อุ้ย
กูผู้หญิงผมสั้น
จากนี้กูจะเล่นแต่
ไม่ไม่ไม่
กูผู้หญิง
ตัวผู้หญิง
ต้องตามกูไม่ต้องตามกูถอยก่อน
ผมสั้น มึงอยู่ไหนล่ะ
เอ้ยเอ้า ยิงกูดิ
นี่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 
เฮ้ยเอาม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 า
ไอ้เรื่องเวลาเฮ้ย
พันหนึ่งนะมันมันถือของได้กี่อย่าง
น่าจะอย่างเดียววะ
อย่างเดียว
กูถือไอ้นี่อยู่นะไอ้น้ำยา
ไม่เดี๋ยวมันมันต้องเดินมาตรงนี้ก่อนมันต้องเดินมาตรงนี้ก่อนเฮียเรายังไม่ทำให้มัน mission มันเริ่มเลย
วิ่ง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 
เฮ้ย ห่วยเอ้ย
เฮ้ยหนึ่งเป็นไร
ใจ ไม่ตอนแรกกูกดกดไอ้นี่โอเลไว้แล้วกด เอ ซี มันตกใจหน้าไอ้เหี้ย ทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้เอาน้ำไปไว้ไว้ล้างไข่ไง ไว้ล้างไข่
เอาดีๆ
จริงมึงเดินอ่ะมึงเดินตามกูมามึงเดินตามมึง
ใช่
เนี่ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะเอ้ยอย่าบังอย่าเบียดกูดิ
พวกมึงเดินตามกู
เฮ้ยตามม่วงไปตามม่วงไปม่วงเป็นไกด์
มึงเดินตามกูมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลอกกูเนี่ยเอาดี
เฮ้ยเสียงใครตีขิงวะพี่อะ
ไม่หรอก
แหมมี
ให้ตายสินี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเป็น
อะไรอะ
ๆมันคืออะไรอ่ะ
คุยกับใครอะ
ไม่กูอ่านใบเฉย
<laughs>
เฮ้ย
กูอ่านใบเฉย
เฮ้ยไปทางขวาดิ ขวาร้ายซ้ายดี
อ่า
เฮ้ยเสียงร้องอ่ะ
นันเต้
ซามิดา
คิมสมิดาพ่อ
ทีมสมีดา
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยผีผีผี อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนี่หมอปลาตัวจริงนี่หว่า
เออ
นี่ไงไข่อ่ะไข่เอาไปล้างเอาไปล้าง
ไหนกูได้ไข่แล้วพาดิพาดิไหนอะ
ไปล้างตรงนู้นไง
น้ำดิกูไม่เดินนำนะกูติ๋ม เดินดิ
ไปไปไปไอ้พวกวิ่ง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 
เหี้ยหนึ่งไม่โวยวายเลยไอ้เหี้ย
วิ่งหนีแม่งดีกว่าวิ่งหนีแม่งดีกว่าเฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะไรอะ
แมงมุมแมงมุม
แมงมุมแมงมุม
เฮ้ยมึงอย่าตกใจกับทุกอย่างดิเหี้ย
กูไม่เคยเล่นเกมผี ไหนไข่อ่ะ เอาดีๆล้างไข่มีผีไหมเนี่ย
จริงไม่มีกดล้างดิ
คนอะไรอ่ะ
กด E กด E กดค้างกดค้าง
เออ
เป็นโพงกัน
อันนี้ชนะเอาคอนเทนต์เว้ย
ผีมันโหดเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
กหลีเหี้ยเฮ้ย
หนึ่งเลย
ผี
ทำไมเกมนี้บีฮอปไม่ได้วะ
พอเดินทาง เดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังสุดเดินเดินดีๆกันนี่
ไอ้ยแป๊บหนึ่งอะไอ้น้ำยาถ้าเราถ้าเราเอาไปใส่ในน้ำเลยอะมัน
เฮ้ยมึงไปไหน
เฮ้ย
จะอยู่อยู่ได้นานปะ
เฮ้ยไอ้ม่วงหายไปไหนฮะ
อับ
ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเอาดีๆ
เฮ้ยม่วงหายม่วงหาย
กูอยู่นี่
อยู่ไหนอะ ไหน
<laughs>
นี่ไอ้ใจ
ไหนอะ
ไอ้ใจไอ้ใจเก็บไข่ใจเก็บไข่
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ใครว่าเก็บไข่
เก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยจะรวมร่างกันอยู่ไหนเนี่ยเดินดี
<laughs> แล้วใครแย่งกันกดวะ
<laughs> เกมผีเหี้ยอะไรล้างไข่วะไอ้สัตว์ งงว่ะ
ไอ้น้ำยา
ได้เดี๋ยวกูทำให้ทำให้แบบ
นี่
เอ้า
นัวๆเลย
หนึ่งตรงลงน้ำยาอยู่
นี่มีกุญแจอีก
เฮ้ย
ลงน้ำยาอยู่
ดอกนะเนี่ยมีกุญแจอีกดอกอยู่นี่เนี่ย
ไหนไหน
ไม่มีผีไม่มีจริงผีไม่มีจริง
เฮ้ยมึงจะบังดิเหี้ยก็ตกใจ มึงจะวิ่งทับอะไรกันไปเนี่ยโหหน้าจอ
อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย
เนี่ยสวยเฮ้ยใครใคร
เฮ้ยมีไข่อยู่นู่นแล้ว
เฮ้ยตื้อไข่เอ้ยหนึ่งสามเหลี่ยมมึงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยมไม่ใช่ของใครนี่หว่านี่ห้องไอ้จ่ายห้องสามอยู่นี่ห้องสามอยู่นี่
กูเก็บมา
อ่ะใครเก็บไข่กูไปอ่ะ
อ้าว
กูกูกู
กูเปิดห้องใครเนี่ย
ห้องสามไง
อันนี้รูปดาบอ่ะ
ใครรูปดาบเอ้ยของกูรูปดาบกูใช้เลยกัน
สัมมาเซโดโซ
ไม่ไปหาไง
ซองคานิจิวะทวาโลซาโต
โอมาเซโดโซ
แป๊บนึงแป๊บนึง
คุโต
เราเราเราล้างไข่ให้หมด
อุ้ย
เออ
ก่อนปะ แล้วก็ใส่ทีเดียวเลย
เฮ้ยมีไข่มีไข่
ไม่ไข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 ่มันโดนแมงมุมยำมา
เฮ้ย
ว้า
อ๋อ
ตกใจเหี้ย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
อะไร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 เจออะไรเออเฮ้ยไปดิไปดิไปดิเฮ้ยเฮ้ยกูไปด้ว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 ย
อะไรอ่ะเฮ้ยไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูไปด้วย ไปกู
กูไปด้วย
ไปกู
ไอ้เหี้ยห้องนั่งเยอะแยะมึงไม่หากัน
เหี้ยอะไรวะ อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดน
ไปแล้ว เฮ้ย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่ไหนกู ไอ้ใจทิ้งกู
โอ้กูไปแล้วกูไปแล้ว
ยี่ใจวิ่งไม่เอากูเลย
แล้วจะเอาทำไมอ่ะ
โอ้ยมาด้วยกันแท้ วิ่งไม่เอากูเลยเนี่ย ไอ้ไก่ มึงนำเลยเพื่อนเดี๋ยวกูตาม
พวกเราสองคนก็โดนอยู่แค่สองคน
ไอ้เหี้ยกูว่าเราต้องขึ้นไปหาม่วง อยู่อย่างเงี้ยไม่รอดหรอก
ไอ้ใจ
อู้มาแล้ว
ไอ้ใจไอ้ใจมึงกูดิอย่าทิ้งกู
มา ว้า ว้า ว้า
อย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกู เฮ้ยกูเองเฮ้ย อ้า ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุมขึ้นหัวกู
กูช่วยมึงแล้วเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเว้ยเจ็ดใบละ
ผีมาหากูอีกแล้ว กูชอบ ไอ้ใจ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเหนื่อยว่ะเหี้ยแอบละไอ้สัตว์ไปเลยเลยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
แอบละ
เฮ้ยกู กูโดน
จ่ายข้างหลังจ่ายนี่นี่นี่ตรงนี้ไม่ทันกูจำได้กูทิ้งไว้
ไหนวะ
นี่นี่นี่อันนี้นี่ข้างล่างข้างล่าง
นั่งไหนวะ
นี่นี่กูวิ่งหนีมากูรู้ เฮ้ย ไอ้ใจขวามี
กูจะไปช่วยม่วงกูจะไปช่วยม่วง
กูอยู่ตรงที่ล้างไข่กูอยู่ตรงที่ล้าง
ไปค่ะ ไอ้เหี้ยตายต่อหน้ากูเลย หวานจัดหวานจัด โอ้โหเสิร์ฟเลยกูแปลกๆว่ะใช่ไหม เฮ้ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ว่าอะไรมันมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะไอ้สัตว์
ไอ้ยถ้าเราปิดไฟมันจะเห็นเห็นหรอปะ
ห่วยนะ ไอ้เหี้ย เห็นดิเหี้ยแมงมุมนะไอ้สัตว์ โอ้ยตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มึงตายใช่ไหม
ชิวเพื่อนชิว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 เพื่อนชิว
ไม่จ่ายมึงตายเหรอ
ไอ้เหี้ย
หนึ่งช่วยกูด้วย
เออเจอกันเพื่อนไอ้ใจเออใจมาใจโอ้ย
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอทางออกแล้วกูเจอทางออกแล้วไอ้เหี้ยแม่งยิ่งตายไม่อ้าว
ตามใจมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงกูโดนไล่
เฮ้ยไอ้โม่ถอยมา
โดนไล่
ไอ้หนึ่งมึงกลัวเหรอ
ไปหนึ่ง อ้าวเหี้ยแม่งตกรถแน่เลยสัตว์ตรงนี้เฮ้ยมาแล้ว
นั่นแหละ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูเคลียร์กูเคลียร์ให้ขนาดเนี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยผีมุดเข้าท้องกูต่อหน้ากูเลย
เกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะทำไมเสียงมันใกล้ยังอ่ะ
โดนผีไล่โดนผีไล่
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยไอ้ใจสัส
ไอ้ตุ้ยเสียงมันอยู่ใกล้เราจัดเลย
ใช่มันใกล้ไปหมดเลย
กูฟ้องให้ แล้วกูเจอแล้วคือกูวิ่งเลยนะ
กูได้กูได้รูปดาบในมุมขวาในมุมขวา
ดาบอยู่ชั้นสอง
ไหนๆกูก็อยู่ตรงนี้แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยใจใจ
หืม
หลังมึงใจ
ไม่รู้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 กูไม่รู้
ใจตรง
ถ้าอันนี้คือผีกลับกลับมาเป็นร่างปกติปะ
ตรงนี้เพื่อน
นะนะ
ใช่ปะ
เย็ดแม่ โดนอีกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรกูวะสัส
ไอ้ดาบดาบอยู่ชั้นหนึ่งดาบ
เอา
กูได้รูปดาบนะ
นี่หลงทางหลงทางคนนึง
ดาบอยู่ชั้นหนึ่งตัว หัวส้มคือใครอ่ะ
หัวส้มเคยหนึ่งกับกู
โอ้โหเฮ้ยไอ้ไอ้ไข่ซาตานไหนอะ
เก็บไปไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าใครอะ
กูกู กูล้างนะกูล้างก่อนนะ
ก็ของมึงไข่แลไข่แลเนี่ย
เคยเป็นโลอะ
ซาตานไอ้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 เก็บดิคุณล้างไข่นี่ก่อน
กูได้ยินนะกูได้ยินนะ
นี่เพื่อนกูอ้อมดีกว่า
โอ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบไอ้เหี้ย
อุ้ยใจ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 ห้องนี้ใจไอ้ใจตรงกูตรงกูตรงหลังหน้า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  มันตามกูมันตามกู กูตายกูตายแน่กูตายแน่ กูตายแน่
ได้ได้จุกได้จุกได้
กูตาย
เสร็จแล้วไอ้เหี้ยเรียบร้อยมันไล่หนึ่งแล้วไปไปพวก โอ้ยกูโดนพิษอะ
มึงสองดิตรงตีนน่ะ
รูปแพ้ไหนวะ
รูป รูปรูปดาบไว้ไหนเนาะ
เอาไอ้รูปดาบชั้นสองด้วย
โอเค
ตรงนี้กลมๆไอ้เหี้ยร้านนี้
เหี้ยกูตาย
ติดพิษติดพิษมาหนึ่ง
อุ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นแมงมุม
นี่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 
ไม่ไม่ใครช่วยกูเหรอ
นี่นี่กูไง
ลองไป
ดาบอยู่ไหนนะดาบอยู่ไหนนะ
ชั้นสองชั้นสอง
ดาบอยู่ไหนไม่รู้กูเข้าตู้ก่อน
ไม่มี
อุ้ยไฟกระพริบ
อ๋อไอ้เหี้ยเปิดแล้วเลย
ไอ้ไฟกระพริบอย่าออกไป ปิดไฟปิดไฟ
<laughs> ไปทำไมอ่ะ
เออปิดแล้วอยู่เงียบๆไอ้เหี้ย
มึงอะมึงไปดิมึงไปดิ
ไปไปแล้ว เหี้ยเสียงมันใกล้จัด
ใจโอ๊ย ใจทำไมกูตายแทนมึงได้ป่ะ ไอ้ใจยืนไม่เฉย
มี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 ใครโดนยัง
กูนี่โดนแทนที่ใจ
แต่ไข่ไข่อะไรอะ
โอเค
ไข่
ไข่อะไรอะ
ไข่ไข่แพะ ชิบหายเหี้ย
ใครโดนอ่ะ ใครโดนใครโดน
เหี้ยตุ้ยไอ้สัตว์
โดนแมงมุมฆ่าไอ้เหี้ยตัวเล็กเกิน
กูโดดตึก กูโดดตึกเลยเหี้ย
โดนแมงมุมฆ่า
ตายเลยปะหรือไม่ตาย
ไม่ตายได้อยู่
เหี้ยตุ้ยสัตว์
กูกูจำทางได้นิดนึงไอ้เหี้ยกูเลยวิ่งมา
ไอ้เหี้ยแม่ง
หน้าตาไข่หายเลยเหรอไอ้เหี้ยหน้าตาไข่ไข่หายเหรอ
โดนปะ
ไอ้นี่ไข่มันลวก
เหี้ยตุ้ยแม่งพุ่งเข้าตู้ไปเลยเหี้ยกูโดนเลย เหี้ย
แต่เอาดีๆนะเพื่อน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยหนึ่ง
โดนกูมันไอ้เหี้ยทำกูเยอะ
มันอยู่มันอยู่ชั้นไหนชั้นสองเหรอ
กูถือยา
เฮ้ยกูโดนเฉย กูไม่น่าออกมาเลย
โอ้ยเหี้ยไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เหลือไข่ไว้กูถือไข่ไว้กูถือไข่ไว้ แมงมุมแมงมุมแมงมุมมีไข่ถือไข่ไว้
เฮ้ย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  เหี้ยหน้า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 เหี้ย หน้าเหี้ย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  ไปแล้วไอ้สัตว์ไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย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 เฮ้ยมันเยอะจังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ตา
อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มาดึงมึงมึงกูจะแตกมึงกูจะแตก กูจะแตก
คุณจะ
กูจะแตก กูจะแตกเฮ้ยมันไล่กูมันไล่กู
โอ้ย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 
มันไล่กู มันไล่กูมันไล่กู
โอ้ยโอ้ย
Holy shit Holy shit เฮ้ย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 
จ่ายกูจะมามึงทั้งมึงก็ตาย
มึงกูทางตันกูทางตัน กู
อยู่เฉย
เฮ้ยไม่บัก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 
อุ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะ เม
เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยไฟแตกหมดไอ้เหี้ยห้องนี้อีกแล้วสัตว์ เฮ้ย
ไม่มึงชาร์จมึงชาร์จไฟฉายไว้ถ้าถ้ามันเข้ามาปุ๊บ
ยิงใส่เลยเหรอ
เออ
ไม่ไอ้ใจมึงยืนนำหน้าดิแล้วแล้วกูยืนแล้วมึงแทงมันดิ
ไอ้ม่วงไปดิ
มึงไอ้ใจ
กูเพิ่งออกมาไอ้เหี้ย
มึงยิงคนนี้ เอันนี้เดี๋ยวเอาไปเราซ้ายขวาคนคนละทางนะอย่างเงี้ย
มาละมาละมาละเราเตรียมเราเตรียมสีม่วงอย่างเดียว เดี๋ยวเราพุ่งเสร็จใช่ปะ เราใครต้องมันเลย
นะเออซ้ายขวานะ
เออเดี๋ยวไปคือทำไงก็ได้ไปเจอกันที่ห้องล้างไข่อ่ะ
พูดได้ล้างตากูนะ
อุ้ยมันมาแล้วจะมาแล้ว
เมื่อไหร่มาวะ
อันนี้เดี๋ยววัดวัดดวงให้วะ
ไปดิ
ไอ้ใจร้อนเรื่องนึง
ติดพิษไอ้
ชั้นสองอะใครอะ
เออเอาเอาดิล้างดิล้างดิ
ไอ้ตุ้ยเหรอผู้ชายอะ
ผู้หญิง
ไม่ไอ้ที่มึงขาดอยู่อะ
กูกูกู
ไอ้ใจล้างไข่ยัง
ยังไม่มีกูไม่มีไข่
เอาพูดพูดไก่
ไม้ก็แค่หนีมาเฉยเหี้ย ชั้นบนไอ้ตุ้ยตุ้ย
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
ตุ้ยมึงคาลงมาได้ปะ
อะไรวะ
เสียเสียงไม่ดีเลยวะ
เฮ้ย ไอ้ใจไอ้ใจมากูใจใจใจ
ตรงกูแมงมุมโคตรเยอะ
มึงยิงมึงยิงไฟม่วงใส่ดิเหี้ย
ไอ้ใจที่เรื่องกูเลย
ใครโดนวะ เฮ้ยมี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 ยาตรงนี้มียาตรงนี้มียาตรงนี้
ไอ้ใจยังเหี้ยเลยสัตว์บอกให้มึงยิงไปแต่วิ่งหนีกู
นี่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 
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยเลยที่แข่งเขาเทระยำไอ้สัส
แล้วไข่อะไข่สองใบนะเว้ย
ก็อยู่ใจเขาอันนึงอ่ะมันง่ายใจอ่ะ
กูว่าอยู่ในถ้ำกูว่าอยู่ในถ้ำใบหนึ่งเชื่อปะ
เฮ้ยชุบกูชุบกู
มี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 ไข่อยู่เงี้ยใบหนึ่งอะ
ตรงไหน
กูได้แล้วใบหนึ่ง
ไอ้ใจถือไม่เหรอ
ทำไมอยู่ดีกูโดนวะ
เอ้ยชุบเลยชุบเลยมันแบกมันแบกไอ้ใจแล้วชุบไปชุบไปชุบไป
เออเออเอาเลยเอาเลย
อีกไข่ไข่ไข่อันนึงอยู่ไหนไข่อัน
นี่เฮ้ยอยู่ตรงกูไข่อยู่ตรงไข่ใบสุดท้ายอยู่ตรงกู
มันไม่ drop เลย เออไปตรงใหญ่นี่ไปตรงใหญ่ไปตรงใหญ่กันไปตรงเอาเอาเอาก่อน
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่นี่กูหมุนอยู่กูหมุนตัวอยู่กูหมุนตัวอยู่
นี่ไงเนี่ย
เอาดูนะอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยไอหนึ่งอยู่เฉย
เออ
กูเองกูเองกูเอง
โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าอย่าสาดไฟกูแสบตาอ้าย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ใจใกล้ๆไอ้ใจใกล้ๆ
เฮ้ยที่ฮิวอยู่ใกล้ๆที่ฮิวอยู่ใกล้
ไหนวะตรงไหนอะหันหน้าดิเพื่อนทางไหน
ผีผี
ๆนู่นนู่นหน้าประตู
ผีอยู่ที่หลังไข่ผีอยู่ที่หลังไข่ผีอยู่ที่หลังไข่
อ๋อ
เรียบร้อยไข่โดนครับไข่โดนครับไข่โดนครับ
เฮ้ยมาตามกูมาที่ฮิวอยู่นี่ที่ฮิวอยู่นี่
อยู่กูอยู่กู
เอามึงอยู่
กูหาห้องอยู่กูเจอห้องแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วพวกกูทำอะไรอะ
โอ้จะเปิด
อุ๊ย
สวย
ครบ
เราไปเราไปไหนอะ
เรียบร้อยผี จบแล้วว่าอย่างเงี้ย
เราไปไหนอะ
เนี่ยผีร้องแล้ว
ยังไม่จบจุบก่อน
กูยังไม่จบกูยังไม่จบ
จุบกูดิ
เอ้ย
อ๋อ yes
นี่ไง
เอ้ยยินแค่
เฮีย
เฮ้ย
คืออะไรไม้เราฆ่า
เฮ้ยเย้ดื้อดักเลยอ่ะ
โอ้โหสัตว์
โหเอาเลย
นี่ไง
ตัวยังตัวยังใหญ่ไอ้เหี้ย
ไงโดนโดนไอ้สามโดนโดน
ใหญ่แค่ไหนโดนลุมก็ชิบหายหมดเลย
เฮียโดนพวกมดงานลุมเว้ย
มีมีแมปใหม่ปะ
ไงแหละไอ้เหี้ยเก่งกับกูมากไอ้สัตว์
มีแมปใหม่ไหม
กู resist ไม่ได้แต่กูเลสิตได้
เอ๊ะจบแล้วเหรอ
จบแล้วจบด่านหนึ่งไง